ละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับก็อยู่อีกผมอีกครั้งนะครับ Evil TV กับการเปิดคลิป แบบว่ากระตุกกระตะนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมอยู่เกม Jack and Hyde นะครับผมโอเคครับเป็นเกมแนวสืบสวนคดีปริศนานะครับผม โอเคนะแล้วเป็นเนื้อเรื่องไทยด้วยโอเคบอกว่าเรามาเป็น คนเล่นเกมให้ทุกคนดูแบบเต็มตัวเลยดีกว่านะครับนะโอเคเริ่มเลยดีกว่าอะไรแจ้งเตือนทำไมเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็โอเคนะเราก็มาเริ่มเกมเลยดีกว่านะ โอเคตัวละคร ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมเล่นไปก่อนแล้วนะโอเคผมก็พอจะรู้ในเรื่องคร่าวๆแล้วนะ นั่นใครเหรอครับ ผมมาจากร้านขายของนายห้างโมนานะครับ อืมโอ้เดี๋ยวเปิดประตูให้นะครับ เออ <laughs> คุณต้องทำเสียงด้วย ขอบคุณที่มานะ ช่วยวางเบาๆด้วยนะครับของมันสำคัญมาก เดี๋ยวผมเซ็นชื่อรับรองให้นะครับ ช่วยรอตรงนี้ก่อน ผมต้องไปทำการทดลองให้เสร็จเนี่ย อ่าการ คืออยากรู้ว่าการทดลองเขานี่เป็นการทดลองอะไรแบบไหนเนี่ยผม บทที่หนึ่งเกียรติของชายสองคนนะครับอ่า นี่คือบทที่หนึ่งเลยนะ part หนึ่งของเรานะครับผม โอเคฮะดูก่อนว่าผมจะสามารถเล่นเกมนี้ได้หรือเปล่ากย ปีกยนะผมกันยายนนะครับอืมที่แมชแมแมชชั่นนะผม ฉันไม่รู้ว่าเราเถียงกันเรื่องนี้มากี่สัปดาห์แล้วฉันบอกเขาไปแล้วว่าพินัยกรรมจะใช้ไม่ได้ถ้า ระบุตัวตนผู้รับมรดกไม่ชัดเจน เขาเป็นอะไรของเขากันนะ เอ๊ะเราเป็นเพื่อนกันมานานหลายปีแล้วแต่บางทีฉันก็ไม่เข้าใจเขาเลย ยังคิดถึงเรื่องนี้ก็ยังคิดสับสนนั่งผิงไฟให้ร่างกายอบอุ่นดีกว่า อ่าครับผมโอเคฮะอันนี้ก็บอกว่าถ้าเราว่าเดินเข้าไปใกล้เนี่ยเราก็จะสามารถอ่ากดที่ตรงนี้ได้นะผมไอ้แว่นขยายนะครับอ่า โอเคฮะเดินดูรอบๆอันนี้อะไร เหมือนตัวละครอยากได้เตาไฟเตาเตาไฟผิงหรือว่าจะคำบังคับให้เขาสาบานต่อหน้าคัมภีร์ไบเบิลว่าจะแก้พินัยกรรม ไม่อย่าเพิ่งดีกว่าฉันจะพยายามพูดให้เขาเปลี่ยนใจอีกทีสักหน่อยอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีเลยล่ะโอเค อีกหลายปี เราก็เดินดูรอบๆก่อนนะอืม ตัวละครเราแก่แล้วนะครับ <laughs> ในนามของทนายความเกเบรียลจอห์นฮันเตอร์ฮันเดอร์สัน ฉันจะจบเรื่องให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม อืมเขาแบบตัวละครเราก็เป็นพระเอกนะนี่พระเอกพระเอก โอเคฮะโอเคต่อไฟ เริ่ม เฮ้ยจะนั่งพักข้างเตาผิงค่อยรู้สึกดีขึ้นหน่อย มีปัญหามีเวลามีมีปัญหาการใช้ความคิดหน้าเตาผิงไฟนี่แหละช่วยได้ดีที่สุดนะผม ดื่มไวน์แก้เครียดดีกว่าจะได้หายปวดหัว โอเคครับผม อืมเขาอยากจะเจอเดี๋ยวนะกี่โมงแล้วล่ะเนี่ย สายขนาดนี้เหรอฉันจะไปเจอแอนเฟิร์สไม่ทันแน่ๆให้ตายสิมัวแต่นั่งคิดอะไรไปเรื่อยปกติไม่เคยเป็นแบบนี้มาแล้วเนี่ย ว่าแต่ถนนอะไรนะ <laughs> ตัวละครลืมถนนอยู่มาแล้วแก่ครับตัวละครเราแก่แล้ว ก็ ผมจะไม่ได้แก่นะครับ ถึงถึงตัวละครจะแก่แต่ผมไม่แก่นะครับ โอเคฮะโอ้เดินไปนะผมก็กดตรงอักษรนะแต่เราจะเดินรอบก่อนนะฮะอ่า ข่าวใหญ่หัวขโมยลึกลับที่ออกอาละวาดกลางลอนดอนถูกจับตัวได้แล้ว อ่าอันนี้แหละเดี๋ยวพอเดินเสร็จกลับไปพักดื่มน้ำน้ำชาที่บ้านดีกว่า ฉันควรใช้เวลาอยู่อย่างสงบสุขบ้างอ่านี่สินะความสุขของชีวิตอันเรียบง่ายหรือว่าจะความสุขอยู่กับเรานานๆนะอ่า คือผมอ่านผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับปกติผมแบบว่า อ่านภาษาไทยคล่องนะแต่ผมเขินๆเวลาแบบ มาอ่าน เล่นเกม แขกๆอากาศลอนดอนนี่แย่จริงๆ อืมคุณเก๋ เก๋แล้วนะ ออกมาข้างนอกสูดอากาศข่าวใหญ่นี่ว่าข่าวใหญ่นะหัวขโมยลึกลับ มา โอ้มิสเตอร์ฮันเดอร์สัน มาถึงจนได้สัปดาห์นี้เป็นไงบ้าง ก็ดีนะวันนี้อากาศดีจริงๆเหมาะกับการเดินเล่น จริงครับผมกลัวอย่างนั้นอากาศปลอดโปร่งแล้วก็สดชื่นเราไม่ได้มาที่นี่สักพักแล้วนะว่าไหมคนแก่คนนั้นยังบอกว่าอากาศแย่อยู่เลย นั่นสินะดีที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์คนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ ใช่แล้ววันธรรมดานี่คนเยอะมากเบียดเสียดกันไปหมด วันนี้เราเดินเล่นตามถนน อ่าสายหลักก็แล้วกันนะมิสเตอร์ฮันเดอร์สัน ได้สิอ่า yes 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 โอเคครับมาก็เดินดูรอบๆอืม มา โอ้ดูสิ ผมเจอข่าวน่าสนใจเข้า อืมเจอข่าวน่าสนใจเหรอ เกี่ยวกับนักสืบชื่อดังในกรุงลอนดอนน่ะ ผมหมายถึงนักเอ้ยหมายถึงนักสืบเอกชนเหรอใช่แล้วช่วงนี้พวกตำรวจพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยคนก็เลยหันไปขอความช่วยเหลือจากนักสืบเอกชนอย่างเยอะที่ไม่คาดไม่เคยเป็นมาก่อน อืมมีข่าวเกี่ยวกับคดีน่ากลัวด้วย เราควรซื้อหนังสือพิมพ์นะ เอามาสักสักฉบับดีกว่าได้สิอ่าก็ซื้อหนังสือพิมพ์ฮะไม่มีอะไร <laughs> อะไรเอ่ยยินดีต้อนรับครับนายท่าน สนใจซื้อผ้าเนื้อดีของเราไหมครับอ่าไม่ละขอบคุณขอเดินดูอย่างเดียวก็แล้วกัน ผ้าของเรานอกจากดูดีแล้วยังใส่ทนอีกด้วยนะครับลองดูสินายท่านมาลองจับผ้าตัวอย่างดูได้เลยถ้าหน้าตาแล้วก็เนื้อผ้าเหมือนกับผ้าราคาแพงแต่เราขายในราคาที่ถูกกว่าผมว่าซื้อไปตัดสูทก็ยังได้เลยนะขายตรงเลย อืมใส่ทนกันเหรอก็ดูคุ้มอยู่นะ แต่ไม่ว่าจะยังไงเราก็ต้องแต่งตัวสมฐานะเอาไว้ก่อนนะนะอืม ก็นะครับ โอ้มาถึงสถานที่นี้ ต้องหนานี้กูเด้หนานี้ เจออะไรเข้าเหรอ ดูสิมาเจอเดซันดูนั่นสิ อ่าก็ หลายๆอย่างพังเละเทะนะครับอืม โอ้ my god มันเป็นได้ยังไงดิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไร ร้านขายยานั่นมีอะไรเหรอโอ้ มันทำให้ผมนึกถึงคนคนหนึ่งเนี่ย ร้านขายยาเกิดเรื่องได้ทุกทุกอย่างแล้วนะ รวมถึงเรื่องน่ากลัวที่คุณกำลังคิดอยู่ด้วยมิสเตอร์แฮนเดอร์สัน หมายถึงฝันน่ะเหรอ ฝันน่ะหาซื้อที่ไหนก็ได้ ผมหมายถึงของเลวร้ายที่กว่านั้นฝันหรืออะไรวะนะอย่าบอกนะว่ายาพิษ ถูกต้อง อ๋ออ๋อไม่ใช่ฝันยาพิษมา แต่ผมได้ยินมาว่าขยาดยาพิษก็ไม่ได้หายากขนาดนั้น อืมตัวละครคุณใหญ่เท่าเท่าตึกเท่าบ้านไททันนี้ เริ่มครับผมไขปริศนาได้ นี่มันอะไรกัน แผงขายของพังหมดเลยนี่มันกลางวันแสกๆแท้ๆแปลกจริงๆ คือว่าปีเตอร์ฮัดเดอร์สัน มีคนพังแผนกขายของเมื่อคืนนี้น่ะผมเห็นเองกับตา เฮ้ยนายเห็นกันเหรอเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือยังไงถูกต้องแล้วมิสเตอร์ฮัดเดอร์สันเป็นเรื่องชาวขนลุกเลยละ ชวนสิไม่ใช่ชาวให้ตายสิยังอยู่ตรงนั้นเลยเหรอเนี่ย อืมก็ต้องเดินดูรอบๆนะฮะ ไป แต่ รอบๆ เกดูไม่ได้แล้วครับผม รองเท้าฮะ <laughs> ซื้อฮะทำไมถึงมีรองเท้าเด็กอยู่ตรงนี้อย่าบอกนะว่า ผมไม่อยากจะพูดถึงเลย แต่ผมจะเล่าให้ฟังกันแล้วกันมิสเตอร์ฮัดเดอร์สัน มีผู้ชายน่ากลัวคนหนึ่ง เหยียบเด็กผู้หญิงเข้าอย่างตรงอย่างทางตรงนี้ เสียงกระดูกหักเสียงกรีดร้องของเด็กผู้หญิงคนนั้นยังติดหูอยู่เลย ทั้งสองคนรีบล้อมไม่ทันระวังเลยเดินชนกันแต่ไอ้สารเลวนั่นไม่สนเด็กผู้หญิงที่ล้มอยู่เหมือนเหยียบเธอเอาดื้อๆเราก็เดินต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แย่ชิบหายทุกคน อือหือเด็กผู้หญิงน่ารักขนาดนี้ เป็นไปได้ยังไงได้ อ่า อืมขนลุกมาก ใจเย็นก่อน head first at fist ก็ได้เอาแสดงว่ารองเท้านั้นเป็นของเด็กสินะ คิดว่าน่าจะใช่เราได้ยินเสียงเด็กร้องคนแถวนี้ก็เลยรีบมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วนายจับมาส่งตำรวจหรือเปล่า ได้ไหมครับสุดท้ายแล้วก็ตกลงกันได้ ผมสั่งให้มันจ่ายหนึ่งร้อยปอนด์จะใช้ให้ของเด็ก ผมยังจำได้อยู่เลยคนแถวนั้นลุมสาปแช่งหมอนั่นเหมือนกับฝูงฮาปี้ ข้าวของที่พังเละเทะ อืม นายคิดว่าเป็นฝีมือของมันใช่ไหม โอ้แน่นอนครับมิสเตอร์ฮัดเดสันผมเห็นมันเดินเข้าประตูที่อยู่ตรงตอกนี้ นายคิดว่ามันเป็นคนพังแผงขายของนี้หรือ ใช่ครับผมคิดว่ามันพังแผงขายของตอนนี้ที่เดินออกจากบ้านของตัวเอง บ้านของมันอยู่ที่ตรงตอกนี้แหละอืมเข้าใจแล้วไหนไปดูบ้านมันกันหน่อยสิเออก็ไป let's go นะผม let's go ก็ตรงนี้มั้ยตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ไง ตรงนี้แหละครับมิสเตอร์ไฮเดสัน ประตูที่หมอนั่นใช้เข้าออก ฮะ เอา คุณจำบ้านหลังนี้ได้เหรอ หรือว่าคุณรู้จักกับเจ้าของบ้านครับ แบบไม่นะเจ้าเจ้านั่นมันหนีเข้าไปในบ้านของเขาเหรอเนี่ย มันไม่ได้หนีครับ ทางคุณหมอ พ่อของเด็กผู้หญิงและตัวผมเดินตามมันมาที่นี่ มันเดินเข้าประตูนี้ไปแล้วก็เอาเงินจำนวนหนึ่งออกมา แต่มันหาไม่ได้อยู่ตรงที่เรื่องเงินนะสิ หมายความว่ายังไงมันทำเรื่องอะไรกับอะไรกันหรือ มันพยายามจะจ่ายเงินส่วนที่เหลือด้วยด้วยเช็ค พอผมดูที่เช็ค ลายเซ็นบนเช็คกลับไม่ใช่ของชื่อของมัน ดูได้ยังไงน่ะมันบอกชื่อของตัวเองกับนายเหรอ ถึงไม่บอกชื่อผมก็รู้ ว่าลายเซ็นไม่ใช่ชื่อของมันแน่นอนเพราะมันเป็นเรื่อง เพราะว่ามันเป็นชื่อของคนที่มีชื่อเสียงมากๆแค่เห็นชื่อก็จับได้ทันทีเลยล่ะ มันคงข่มขู่ให้เจ้าของเช็คให้เช็คให้มันแน่ๆ หรือไม่ก็ใช้กำลังขู่เข็น ใครเป็นเจ้าของเช็คกันนะ อ๋อเขาก็คือเพื่อนของคุณคนคนหนึ่งนั่นแหละครับ ผมคิดว่าผมไม่ควรเอ่ยชื่อเขาเพื่อเป็นการให้เกียรติของเขาด้วยนะ อืม เอาไงต่อครับมิสเตอร์ฮันเดอร์สัน <coughs> คุณเคยถามคนอื่นบ้างหรือเปล่าว่าประตูนั้นมันเป็นบ้านของใครแอสเฟส ไม่เคยเลยครับผมคิดว่าถ้าเรื่อง เรื่องเอ่อเรื่องยึดสอเข้าวุ่นวายเราก็ควรจะสอดรู้สอดเห็นให้น้อยเข้าไว้ เพราะงั้นพอเรื่องจบแล้วผมก็เลยไม่ยุ่งกับมันอีก อืมก็ดีนะเป็นความคิดที่ดี <sighs> ตัวละครถอนหายใจ อ่าก็ โอเค เช็คมันเป็นของปลอมหรือเปล่า ผมไปที่ธนาคารเพื่อยืนยันแต่สรุปว่ามันเป็นของจริงทำเอาผมพูดไม่ออกเลยล่ะครับ เออ หนานี้งั้นเหรอ นายจำหน้าหมอนั่นได้ไหมล่ะ จำไม่ค่อยได้แล้วครับแต่ที่แน่อย่างหนึ่งก็คือ เขาแต่งตัวดูภูมิฐาน แต่มีบุคลิกที่ขัดหูขัดตาแล้วก็น่ารังเกียจเอามากๆ เข้าใจละเมื่อคืนเมื่อกี้คุณก็บอกว่ามาแนะนำตัวกับคุณใช่ไหม มันชื่ออะไรงั้นเหรอ แอสเวิร์ดไฮหรือเปล่านะ ใช่ครับไฮแน่ๆผมถามมันเองแหละ ไฮมิสเตอร์ไฮอืมเป็นชื่อที่มีความหมายสมกับตัวมันจริงๆอืม ตัวละคร แอสฟิส ช่วยตอบมาตามตรงนะ เหตุผลที่ผมไม่ได้พูดอะไรเยอะน่ะก็เพราะ ผมรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเช็คเรารู้ด้วยว่าบ้านหลังนี้เป็นของใคร สิ่งที่คุณเล่นมาทั้งหมดเล่ามาทั้งหมดเป็นเรื่องสำคัญมากๆมิสเตอร์ฮัดเดอร์สัน เรื่องนี้อาจทำให้เพื่อนของผมเสื่อมเสียชื่อเสียงหรืออาจจะเลวร้ายไปยิ่งกว่านั้นอีก คุณน่าจะบอกผมก่อนนะเนี่ย แต่เจ้านั่นใช้กุญแจของตัวเองไขประตูจริงๆนะครับผมเห็นกับตาเลย นี่แสดงว่าคุณใคร่ครวญทุกอย่างแล้วระหว่างที่ผมเล่าเรื่องให้ฟังสินะ สัญญากับผมได้ไหมว่าคุณจะไม่พูดเรื่องนี้กับใครอีก ต้องขอโทษด้วยที่ผมเผลอปากพล่อยผมจะปิดปากให้เงียบครับปีเตอร์ฮัดเดอร์สัน ถ้างั้นผมไปแล้วนะครับแล้วผมพบแล้วผมกัดใหม่แล้วพบกันใหม่ อ่าเดี๋ยวผมจะเรียกอ่าคนที่คุยกับพระเอกเราชื่อว่าแอดเฟิร์สไปก็แอดฟิตนะครับผู้ชายน่ากลัว นั่นรู้จักกับเพื่อนของฉัน แถมชื่อนั่นไอ้ฉันเคยได้ยินมันมาก่อน ต้องกลับไปบ้านไปต้องกลับบ้านไปซะแล้วสิ อ่า ก็กลับบ้านครับผม <laughs> คนเก๋วับ <laughs> คนแก่วับมาได้ไง โอเคครับผมผมจะเรียกตัวละครพระเอกว่ามิสเตอร์ฮัดเดอร์สันนะครับส่วนจะเรียกคนที่คุยด้วยเมื่อกี้แอดเฟิร์สไปก็แอดฟิตนะครับเพื่อไม่ให้งงนะครับ ไฮไฮ ฉันเพิ่งจะเห็นชื่อนั้นแน่ๆ เมื่อไม่นานนี้เองด้วย ต้องรอค้นเอกเอกสารในตู้เซฟซะแล้ว โอเคครับผมก็ เดี๋ยวดูก่อนนี้อะไรเนี่ย หรือฉันจะควรอ่านหนังสือดีนะเฮ้อฉันควรต้องพักบ้างเพราะตอนนี้ไม่มีสมาธิทำอะไรเลย โอเคครับผมก็ ก็ดูเรื่อยๆนะดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆ อ่าเตาผิงนี่อุ่นดีจริงๆผ่อนคลายได้เยอะเลยเฮ้อ ช่วงนี้มีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเยอะๆไปหมด โอเคครับผมอยากให้มีเรื่องลึกลับพวกนี้มาทางออกง่ายๆจัง ก็นะผมตัวละครเราก็ตัดท้อไปเรื่อยนะครับ บางทีก็ได้ดื่มชาสักสักถ้วยอาจจะดีขึ้นก็ได้ อืมแต่ก็ยังไม่อยากแฮะ แต่นายก็ลินไปแล้วนี่มิสเตอร์ฮัดเดอร์สัน ก็ดูเรื่อยๆนะครับว่าเอ่อมีอะไรไหมนี่ไม้กางเขน พระผู้เป็นเจ้าโปรดดูแลผมกับครอบครัว แล้วก็ดวงวิญญาณ อันชอบธรรมของผมด้วยอันบอบช้ำสิ ทุกอย่างทุกวัยสับสนไปหมดไม่ว่าจะเป็นจิตใจของผมหรือว่าสังคมรอบข้างขอภาวนาให้ผมมีศรัทธาอันมั่นคงไม่สั่นคลอน อืมก็พระเจ้านะครับผม พระเจ้า <laughs> ผู้ทรงเกียรติย่อมต้องพฤติกรรมอย่างทรงเกียรติ ฉันเข้าใจแล้วว่าสถานะทางทางสังคม นั้นพร้อมกับหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ตอนเด็กๆฉันเองก็คิดว่าสงสัยอยู่แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจความหมายของมันแล้วเฮ้อฉันควรช่วยงานกุศลมากกว่านี้เท่าที่จะทำไหวนะนะ ถ้ามีเวลาว่างฉันควรจะไปหาเขาสักหน่อย เพื่อนเก่าผู้แสนใจบุญของฉัน อืม โอเค คืนนั้นมิสเตอร์ฮัดเดสันกลับถึงบ้านด้วยความขุ่นมัว พอได้เห็นตู้เซฟก็นึกถึงออดจนได้ แอสฟุนไฮ คือชื่อที่อยู่ในพินัยกรรมของ G-Cos เดี๋ยวก่อนรหัสตู้เซฟนี่เบอร์อะไรนะ ว่าแล้วว่าต้องลืมเข้าสักวันดีนะที่ซ่อนคำไว้ไปทั่วห้อง <laughs> เริ่ม โอเคครับผมหาคำใบ้นะครับ เกียร์หาคำใบ้ก็อืมโอเคโอเค รหัสผ่าน ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็น สามอันนี้ก็น่าจะเป็นเก้าอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งนี่น่าจะเป็นอืม ตัวเลขผิดเหรอเนี่ยอืม เอ๊ใช่หรือเปล่าวะ ทุกคนฮะขอใช้สมาธิในการหาก่อน <laughs> เรารู้แล้วนะครับว่าตัวเลขตัวหนึ่งเป็นเลขเก้านะครับอืมเดี๋ยวดูรอบๆครับผม ซ่อนไว้ทุกมุมห้องเลยเหรอ มีไว้ตรงไหน มีตรงไหนมั่งที่ซ่อนไว้ทุกมุมห้องถามหน่อยดิ นี่เหรอ หลังเอ๊ะเดี๋ยวนะหลัง หลักแรกคือจำนวนกรอบรูปในห้องของฉัน หลังสุดท้าย คือจำนวน เทียนไขในห้องของฉัน หลักแรกคือจำนวนรูปในห้อง หลักสุดท้ายก็คืออืมเป็นไง ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวนะ โอเค ไปดื่มชา สามเก้าหกสี่ <laughs> ว้ายแม่งเอ้ยสามเก้าหกสี่ เออต้องใช้วิธีนี้เฮียไป ตู้เซฟเปิดเอาแล้ว <laughs> ชื่อมันยากว่ะไอ้เฮียเออมันยากเกินไปปะวะ รหัสผ่าน <laughs> เมื่อกี้ผมจำได้นะเอ๊ะทำไมวะทำไมความจำเสื่อมจังวะเมื่อกี้กูก็เล่นอยู่นะแต่เฮ้ยแม่งช่างมันเถอะ มา ดูในตู้เซฟนะผมในนี้มีอะไรไหมโอเคครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลามา เขียนอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะคงต้องให้อ่านให้ละเอียดกว่านี้แล้วล่ะ โอเคครับผมอันนี้ง่ายๆนี่ง่ายๆคิดเคอันนี้คือผมจะใช้ในยามจำเป็นเท่านั้นนะไอ้ไอ้นี่เท่านั้น น้ำชาใช้ในยามจำเป็น ไม่งั้นก็ตัวเป็นยาแล้วจริงๆอ่ะเออ ไฮมรดกหายสาบสูญอื ในกรณีที่ เฮนรี่จีคอสด็อกเตอร์สาขาแพทยศาสตร์ด็อกเตอร์สาสาขากฎหมายชีชีวอด็อกเตอร์สาขานิติศาสตร์และสมาชิก อ่า สมาชิกหลายสมาหลายหลายสมาคมแห่งลอนดอนถึงแก่กรรมเขายกมรดกทุกอย่างที่ถือครองให้กับ ให้กับสหายรักและผู้อุปถัมภ์เอสเวิร์ดไฮ หากดรจีคอสหายสาบสูญหรือขาดการติดต่อโดยมิทราบสาเหตุเป็นเวลาเกินสามเดือนแอสเวิร์ดไฮจะได้รับสมบัติทั้งหมดของจีคอสโดยทันทีโดยปราศจากข้อมูลผูกพัดใดๆอ่า เว้นแต่ภาระการชำระค่าแรงงานจำนวนเล็กน้อยแก่คนรับใช้ของดรจีคอสนะครับผมอืม นั่นไง อืมเอาแล้ว ชื่อของเจ้านั่นอยู่ในพินัยกรรมของนายจริงๆด้วย เฮ้อได้เห็นอีกครั้งก็ยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่อีก ตรงกับที่คิดคิดไว้จริงๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันเคยได้ยินชื่อไฮ แถมประตูนั่นจะเป็นทางเข้าตึกส่วนหลังของแมนชั่น แมนชั่นจีคอส แสดงว่าคนในพินัยกรรมก็คือคนที่ก่อเรื่องในฐานะเพื่อนของจีคอสนี่มาหักหน้ากันชัดๆทีแรกก็นึกว่าเป็นแค่กุ้ยข้างถนนที่หาเรื่องคนไปวันๆคือปล่อยไว้แบบนี้ชื่อเสียงของจีคอสต้องพังยับเยินเป็นแน่ๆ โอเคครับผม part แรกก็จบแล้วนะ <laughs> เปิดคดีเพิ่มเติมเหรอไปก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะมี part part ไปนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็น part part นี่ part แรกก็ ทำเอาเราบอกว่าปวดหัวเลยนะอือไทม์ไลน์นะครับผมไทม์ไลน์ก็จะมีประมาณนี้เนาะเออ ส่วนนี้เราบอกว่าเราเล่นไปแล้วนะผมนี่ นี่การที่บอกว่าเป็นบันทึกบันทึกการทดลองกับเผชิญหน้าอ่าก็ประมาณนี้ โอเคครับผมก็มาต่อกันใน part สองเอาไว้ข้างหน้านะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับซีเกสเดย์อย่าลืมอย่าลืมดูเซนะผม เจอนะครับบ๊ายบายรักทุกคนนะ
Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out.